สวัสดีครับ เด็กชายวันชัยเทียนสุวรรณครับ ผมอยู่ทีมเสือป่ายูไนเต็ดครับ วันนี้ผมไปแข่งฟุตบอลมาครับ ได้รองแชมป์กลับมาครับ
ว่าเลยนะได้เลย โค้ชมีโค้ชโอเร็ว
เพราะผมว่าผมชอบเล่นกีฬาด้วยครับแล้วมาอยู่ทีมเสือป่าพอดีก็อยู่กับเพื่อนๆก็ดีครับ
ต้องการให้น้องๆใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ช่วงวันเสาร์อาทิตย์ค่ะ
เขามีประสบการณ์แล้วก็เป็นความฝันของเขาด้วย แล้วก็อยากให้เขามี สุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ก็อยากให้เขาไปถึงระดับประเทศระดับโลกค่ะ ความตั้งใจของพ่อแม่ทุกคนนะคะ
ก็อยากให้เขาได้มาซ้อมกีฬาเป็นประตูเขาลูกเป็นประตูค่ะ
คุณแม่ภูมิใจในตัวลูกไหมคะ
ภูมิใจค่ะ